พี่เอาใส่ถ้วยน้อยนะลูกเนาะ
อืมย่างให้เด็กหน่อยไปนั่งกินเทิงๆก็ได้
อืม
แม่นย่างให้เด็กหน่อยก่อนก็อืมไง
กุ้งตัวใหญ่อยู่เด้กุ้ง
ตัวใหญ่มากเลย
ไงเด็ดหัวเล่นเหรอ
เทคนิคไม่บอก
เฮ้ยเขาเด็ดหัวเลยเหรอเนาะ
เป็นหยัง
โอ้ย
เอา
เด็ดหัวออก
เออเอาแต่ตัวกุ้งเลย
เออวะ เอาอีหลีบ่
เขาไม่เด็ดหรอ
มันไม่หลายแต่บ่มีหัวเห็นบ่
บ่มีหัวจักตัวเลย
บ่
โบเออก็ยังงงว่านึกนึกว่าไม่เอา
แต่กูเด็ดมากเห็นบ่
บ่มึงก็มาหลายนั้นเหรอวะเออมา
เขาก็ทำตาเรียกบังเรียกเขาก็กบไปแน่เรียกไปแน่
เออวะ
แต่มึงเอาหัวนำอะบ่มันจะสิหนัก เอามากอะ
มันนักหัวอีหลีเด้
หนักหัวสิ
เขาอะไรนะ เขาเซลล์
มึงมึงบ่บอกกูบ่รู้
พี่นึกว่านัดอะเอาหัวมันออก
เด็ดหัวออก
ไม่ไม่หนูนึกว่าเขา
แล้ว
บ่แล้ว
เซลล์หนูหนูก็นึกว่าเขาซื้อมาแบบนี้เขาเซลล์เขาเอาหัวออก
อืม
ไม่เลยเลโก้
ไปโทษ
เอาหัวออกข้างกันแล้วเนาะ
อืม
เออเออเออดีดี
เท่ากับ
เขาก็คนอื่นไปเรื่อยแล้ว
รู้แล้ว
แม่
ก็คลาคลาเอเขาคิดว่าหัวมันหลุดเนาะ
อืม
เออ
แม่นมันก็มีตัวหัวหลุดบ่หลุดเขาก็เรียกเอา
แล้วก็ทีนี้ก็สาวสาวคือเขาก็คิดว่าเออนี่หัวหลุดว่ะอะไรอย่าง
โอ้
อืม
เงี้ย
เออ
อืม
ดีดีดี
ส่ำกันกับพวกอั่นเซียวเนื้อนั่นล่ะพวกเนื้อหมู พวกสันพวกหยังซั้นพวกพนักงานมันสิได้เทออกติให้มันเรียนซั้นพวกพนักงานมันสิได้เทออกติให้มันเรียนอืมแซ่บแท้ๆล่ะ อะไรนะลูก
กินเห็ด
เฮ็ดได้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 
อู้หิวแล้วใครบอกให้มันหิว ลวกเอานี่แหละ
อืม อืมนะลูก
กินเห็ด
เฮ็ดได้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 
อู้หิวแล้วใครบอกให้มันหิว ลวกเอานี่แหละ
อืม อืมนะลูก
กินเห็ด
เฮ็ดได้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 
อู้หิวแล้วใครบอกให้มันหิว ลวกเอานี่แหละ
อืม